ปัญหาของดอยสะเก็ดคือบางช่วงคนไทยถ้าอันนี้แพงก็จะปลูกเยอะ แล้วมันก็จะออกมาเยอะแล้วมันก็ล้นตลาด มันถูกมากๆเลยค่ะ บางปีคือถูกแบบค่าปุ๋ยค่ายาไม่พอเลยอะค่ะ ไม่ต้องว่าค่าเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย เราเป็นชาวสวนใช่ไหมเราฟูมฟักมาทั้งปีอะค่ะ ถึงแม้มันตกเกรดแต่มันคือของดีมันแค่ลูกเล็กหรือว่าผิวไม่สวย แล้วพอถึงเวลาคุณต้องเอาไปทิ้งอะหรือว่าปล่อยให้มันสุกคาต้นนะคะเราก็เลยคิดว่าของที่คุณจะเอาไปทิ้งขว้างอะมันที่จริงมันเกิดประโยชน์ได้นะคะทำได้หลายอย่าง สมมติมีมะเขือเทศเนี่ยเราต้องมาคิดละ คือเราของทั่วประเทศเรารู้ว่ามันมะเขือเทศทำอะไรได้บ้าง ที่จริงมันก็เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเนาะพวกกวนพวกตากแห้ง พวกแช่อิ่มอะไรค่ะสินค้าเกษตรแปรรูปที่มีพวกกระเทียมดองมะม่วงดองคือมะเขือเทศอบแห้ง มันก็ทำให้ตลาดโดยรวมถือว่าดีขึ้นนะคะ ส่วนมากก็คือถ้าเป็นพวกกระเทียมหรืออะไรที่เก็บได้นานร้านขายของฝากทั่วประเทศค่ะ พวกหน่อไม้พวกอะไรเนี่ยอาจจะส่งในตลาดในจังหวัด แล้วก็ลูกค้าตอนนี้เรามีหน้าร้านลูกค้า walk in ค่ะ คุณอย่าตามตลาดมากสมมติตลาดรสชาติมันออกเปรี้ยวติดเปรี้ยว คือถ้าคุณทำตามตลาดมันก็เหมือนกันหมด แต่ถ้าคุณทำอะไรที่เป็นตัวตนของคุณนะคะเริ่มต้นก่อนที่เราชอบก่อน ถ้าหากของเราดีอะค่ะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ตามมา ในหมู่บ้านค่ะณตอนนี้นะ อะไรที่แบบคิดว่าขายไม่ได้มันถูกอะเอามาเดี๋ยวหนูลองแปรรูป เราก็รับซื้อค่ะ แต่บางอย่างอะตอนนี้เริ่มขอให้เขาปลูกให้เรา ให้ชาวบ้านเริ่มปลูกแล้วค่ะ อินทรีย์ ไม่ต้องเสี่ยงสุขภาพ ปุ๋ยยาไม่ต้องใช้ ป้าเลี้ยงวัวก็เอามูลวัวมาใส่ น้ำสะเดา น้ำอะไรที่เรามีอ่ะคือเอามาพ่นได้ ไล่แมลงได้ คือที่นี่จากเดิมที่ว่าเราเป็นบ้านของเราเองอะค่ะ แล้วปลูกสินค้า ปลูกพืชผลปลูกอะไรไว้ทานไว้แบ่งจ่ายแหละ แต่เราไม่อยากให้มีสารเคมี ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตร หรือว่ามีคนข้างนอกที่เข้ามาเห็นแล้วขอมาดูมาศึกษา ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นแหล่งให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรื่องเกษตร การเลี้ยงสัตว์การปลูกพืชคือได้ทุกอย่างค่ะ มันเป็นสิ่งที่ให้ความสุขกับเราแล้วก็ยั่งยืนค่ะ สินค้าเกษตรเนี่ยมันเป็นสินค้าที่แบบไม่แน่ไม่นอน ปีนี้อาจจะเยอะเรามาแปรรูปได้พออีกปีหนึ่งไม่มีราคาสูงเราทำไม่ได้ เราต้องมีการพัฒนาตลอดนะคะต้องคุยกันก่อนคือมันไม่ได้มีทางตายนะคะคำว่าสินค้าเกษตรอะคือมันสามารถพัฒนาไปทำอะไรได้หลายอย่างมาก แต่หมายถึงว่าคุณต้องกล้าคิดและกล้าปรับเปลี่ยนนะคะ